ชาวเน็ตเสียงแตก ดวงใจเทวพรหมรุ่นพ่อแม่ แคสนักแสดงไม่ตรงอายุตัวละครค่ะ งานนี้หลังชาวเน็ตได้เห็นนักแสดงที่จะมารับบทรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เกิดอาการเสียงแตกกับอายุของนักแสดงรุ่นพ่อรุ่นแม่ในบางเรื่อง อย่างคุณชายรณพีที่เป็นน้องเล็ก ได้นักแสดงพล ตันทเสถียรและนกสินใจมารับบท แต่เป็นคู่น้องเล็กที่ดูโดดออกมากว่าพี่น้องจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งก็มีเสียงจากชาวเน็ตอีกส่วน ว่าแคสนักแสดงคุณชายรณพีและเพียงขวัญรุ่นพ่อแม่ตรงตามช่วงอายุและตัวละครแล้ว เรื่องอื่นต่างหากที่แคสนักแสดงอายุน้อยกว่าตัวละคร ซึ่งนักแสดงพลตันทเสถียรอายุ 52 ปี และนกสินใจ 49 ปี เป็นคู่นักแสดงที่อายุจริงค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวละคร หากนับอายุของเหล่าคุณชายและภริยาจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องราวเกิดในช่วงปี 2501 ถึง 2505 โดยในดวงใจเทวพรหมบวกกับอายุตัวละครรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปอีกก็ 30 ปีค่ะ อายุตัวละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพดวงใจเทวพรหมฝั่งจุฑาเทพนั้น คุณชายธราธรอายุ 34 ปี หม่อมหลวงระวีรำไพอายุ 26 ปี ดวงใจเทวพรหมในอายุ 64 ปี และ 56 ปี คุณชายปวรรุจอายุ 32 หม่อมหญิงวรรษาอายุ 25 ปี ในดวงใจเทวพรหมนั้นอายุ 62 ปีและ 55 ปีค่ะ คุณชายพุทธิพัฒน์ 32 ปี กรองแก้วอายุ 23 ปี ในดวงใจเทวพรหมอายุ 62 ปีและ 53 ปี คุณชายรัชชานนท์อายุ 29 ปี สร้อยฟ้าอายุเพียง 19 ปี และในดวงใจเทวพรหมอายุ 59 ปีและ 49 ปีค่ะ ฝั่งคุณชายรณพีอายุ 27 ปี และเพียงขวัญอายุ 22 ปี ในดวงใจเทวพรหมนั้นอายุ 57 ปีและ 52 ปีค่ะ ฝั่งเทวพรหมนั้นเกษราอายุ 29 ปี ดวงใจเทวพรหมอายุ 59 ปี มารตีอายุ 27 ปี ในดวงใจเทวพรหมนั้นอายุ 57 ปี วิไลลำพาอายุ 22 ในดวงใจเทวพรหมอายุ 52 กระถินอายุ 20 ปี ในดวงใจเทวพรหมนั้นอายุ 50 ปี สินีนุชอายุ 23 ปี ในดวงใจเทวพรหมนั้นอายุ 53 ปีค่ะ